สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูเสาสำเร็จนะครับในการสร้างบ้านเนาะ ในการสร้างบ้านนะครับก็มีเสาหลายรูปแบบนะครับ ก็คือเสา H-beam นะครับ เสาคอนกรีตหล่อสำเร็จนะครับ เสาเหล็กกล่อง เสาสำเร็จนะครับ ก็คือเสาที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็ บ้านนะครับ หลังนี้นะครับก็จะใช้เป็นเสาสำเร็จ ซึ่งเสาสำเร็จก็จะมีการสั่งทำขึ้นมาพิเศษนะครับ ก็จะมีแบบดูนะครับ ก็คือมีการเขียนแบบแล้วก็เอาไปให้ช่าง ที่ รับทำเสาสำเร็จนะครับ ก็คือจะหล่อให้เรา แล้วก็มีการเจาะรูนะครับ เพื่อที่จะ ร้อยคานนะครับ เอาเหล็กร้อยคานเข้าไปในเสานะครับ ถ้าเราเอามาเจาะเองนะครับ การเจาะจะเป็นการที่ยากลำบากมากนะครับ จะทำให้เสาแตกนะครับ หรือเจาะเข้าไป อาจจะโดนเหล็กปอกหรืออาจจะโดนแกนเสานะครับ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ ในทางที่ดีที่สุดก็คือเรากำหนดให้ตอนที่การเทคอนกรีตนะครับ ตอนที่เราไปสั่งนะครับ ให้เขาเจาะรูมาให้นะครับ ไม่งั้นเรามาเจาะเองนี่คือมีเขาบอกว่า มันยากลำบากมากๆนะครับ เสาอาจจะหักอาจจะแตกเกิดความเสียหายได้ สุดท้ายเราก็ต้องได้ไปสั่งใหม่นะครับ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับต้นทุนนะครับของเสาสำเร็จกับเสาหล่อกับที่นะครับ ก็ ถามว่าเสาสำเร็จจะใช้เวลาในการก่อสร้างที่น้อยกว่า แล้วเสาสำเร็จแข็งแรงเท่าเสาหล่อที่ไหม ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเสาสำเร็จไม่แข็งแรงเท่าเสาหล่อกับที่นะครับนะ FC ทุกคนเข้าใจนะครับ แล้วทำไมถึงยังต้องเลือกใช้เสาสำเร็จนะครับว่าอยากให้งานการสร้างบ้านนะครับเร็วและอีกอย่างคือเสาสำเร็จก็สามารถสร้างบ้านชั้นเดียวได้นะครับ และแข็งแรงทนทานเหมือนกับเสาหล่อกับที่ได้นะครับ แล้วมันแข็งแรงไหมมันแข็งแรงครับ แต่ เสาที่เราหล่อกับที่มันแข็งแรงกว่าครับ ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ซึ่ง หมู่บ้านแถวนี้ก็ใช้เสาสำเร็จทั้งหมดและก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ ก็ได้มาตรฐานตามผู้ผลิตนะครับ ที่เราสั่งทำเนาะ และคราวนี้กลับมาครับว่าการ ก่อสร้างนะครับที่ใช้เสาสำเร็จต้องทำแบบไหน สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ต้อง แนะนำว่าให้มี footing รองรับนะครับ ขนาด footing นะครับบ้านหลังนี้นะครับ90เซนติเมตรคูณ90เซนติเมตรนะครับ ความสูงของ footing อยู่ที่30เซนติเมตรนะครับ10เซนติเมตรแรก เทก่อนนะครับเพื่อที่จะตั้งเสาสำเร็จรูปได้นะครับตั้งเสาคอนกรีตของเราที่เราสั่งมานี้ได้เพื่อที่จะเป็นเสาบ้านของเรานะครับผม นะ ต่อไปนะครับ เราก็มาทำการจับดิ่งนะครับ หันรูไปให้ตรงกันนะครับในแต่ละเสาเพราะว่า เสานะครับ ก็จะมีการเจาะนะครับ ด้านหน้านะครับ4รูแล้วด้านข้างก็ต้อง ขยับลงมาอีกนิดนึงนะครับข้างละ3เซนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เหล็กเวลาเรา ร้อยเสาเข้าไปไม่ให้มันชนกันนะครับรูจะไม่ตรงกันสักรูนะครับทั้งหมดมี8รูนะครับก็จะไม่ตรงกันนะครับส่วน ถามว่า ทั้งหมดนะครับมี4ด้านก็ด้านละ4รูนะครับ คราวนี้นะครับ ในการทำนะครับพอเรา ตั้งดิ่งเสร็จแล้วนะครับจับระดับน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเทคอนกรีตกลบนะครับก็เหมือนเดิมครับคอนกรีตนะครับสั่งสำเร็จมานะครับ strength 240นะครับเอามาเทนะครับหรือบางที่ไม่มี strength 240ก็ต้องใช้ strength 210นะครับ strength 210นั้นมีทุกที่อยู่แล้วนะครับ strength 240บางที่อาจจะไม่มีนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้240ครับเอามาเทนะครับว่างานฐานรากเป็นงานที่สำคัญนะครับ อันนี้นะครับ ขนาดความยาวเสาก็ 4.9 เมตรนะครับอันนี้ต้องมีแบบสั่งนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจแบบบ้านหลังนี้นะ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับรอ ฟังตอนที่ผมอธิบายตอนท้ายคลิปนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ แบบบ้านหลังนี้นะครับก็2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว นะครับ2ห้องนอนก็คือขนาดห้องนอนใหญ่นะครับ 3.5 คูณ 4.5 ห้องนอนเล็กก็ 3.5 คูณ 4 นะครับ ห้องโถงก็4คูณ 5.5 ห้องน้ำ2เมตรคูณ 2.8 นะครับห้องครัว 3.5 คูณ 4.5 นะครับ โดยรวมทั้งหมดนะครับ85 ตารางเมตรนะครับ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับเฉพาะค่าอุปกรณ์นะครับผม คลิปที่ทำทั้งหมดนะครับ ที่ FC ทุกคนสามารถหาดูได้ก็คือ66กว่าคลิปสำหรับบ้านของเราหลังนี้นะครับ ใครสนใจแบบบ้านก็ค่อยติดต่อเข้ามานะครับผม การสร้างบ้านต้องมีแบบนะครับ ไม่งั้น จะสร้างบ้านลำบากมากนะครับทำไปคิดไป ซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ไม่งั้นจะกะระยะกะอะไร คือเป็นการกะเอาหมด ถ้าเรามีแบบเราทำตามแบบนะครับ นี่คือหน้าตาของ footing นะครับ ของบ้านเราเนาะ ก็จะเทกบนะครับ แล้วผมอยากให้ทุกคนนะครับ FC ทุกคนนะครับ คิดตามว่า เมื่อเราได้เห็นเราเป็นเจ้าของบ้าน เราได้เห็นแบบนี้แล้ว เรารู้สึกยังไงนะครับ กับการที่ ขุดดิน แล้ว เทท็อปปิ้งคอนกรีตบางๆ แล้วก็ตั้งเสาแล้วก็เอาดินมากบ กับที่เราทำฐานรากแบบนี้ เราที่เป็นเจ้าของบ้าน เราพอใจในรูปแบบลักษณะแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับร้อยทั้งร้อยก็ต้องพอใจแบบที่มี footing เหมือนที่ FC ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ต้องเป็นแบบนี้จริงๆนะครับผม นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้ FC ทุกคนได้ดูว่าการทำงานกับเสาสำเร็จรูปนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ต้องทำแบบนี้ถ้าทำได้นะ ผมก็แนะนำให้ FC ทุกคนนั้นทำ แบบผมนะครับ เราจะสบายใจนะครับ การประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดให้ถูกทางนะครับ เราก็จะได้งาน ที่ดีนะครับ และก็มีคุณภาพนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราสร้างบ้านมานะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ตั้งแต่การเริ่มสร้างบ้านนะครับ การสร้างบ้านนะครับ ถ้าสร้างในขั้นตอนที่ถูกที่ต้องนะครับ ก็จะเป็นการดีกับบ้านของเราเองนะครับ และก็เจ้าของบ้านก็มีความรู้เรื่องงานก่อสร้างบ้านก็จะเป็นการที่ดีที่สุดนะครับสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ที่ราคา 2,500 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ 098-480-4500 นะครับ เดี๋ยวผมเป็นคนรับสายเองนะครับ ก็ แบบบ้านหลังนี้นะครับ สามารถก่อสร้างได้จริงนะครับ ตามที่ผมขึ้นรูปให้ FC ทุกท่านได้ดูนะครับว่า มันสามารถก่อสร้างได้แล้วมันก็สามารถสวยได้นะครับ ส่วนระบบโครงสร้างนะครับ เป็นระบบ แบบเสาสำเร็จนะครับ ซึ่งมีราคาประหยัดแล้วก็แข็งแรงนะครับ เราเลือกใช้วัสดุที่สมเหตุสมผลนะครับ ไม่แพงจนเกินไปและไม่ถูกจนน่าเกลียดนะครับ แต่ ในวัสดุอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ใน งานก่อสร้างบ้านของเราหลังนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัสดุเกรดที่ค่อนข้างไปทางสูงนะครับ ดูจากการใช้สีนะครับ การที่เราใช้โครงสร้างนะครับ จากที่ทุกคนได้ดูมานะครับ ก็มีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน แล้วก็ความเป็นไปเป็นมานะครับ ซึ่ง จะสามารถก็คือ FC ทุกคนจะสามารถรับรู้ได้นะครับว่า บ้านหลังนี้สร้างขึ้นมาโดย มีมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็ไม่มี footing นะครับ หรือการขุดเสานะครับ ฝังเสาแล้วก็เอาดินกลบเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าจะทำคล้ายๆกับเสาที่หล่อกับที่เลยนะครับ จะมีความคงทนแข็งแรงแน่นอนนะครับ บ้านไม่ยุบ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เพราะว่า บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านผมเอง ผมก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างสร้างมาก็ ประมาณ 66 คลิปกว่าๆนะครับ เพราะว่า FC สามารถไล่ดูทีละคลิปได้นะครับ ตั้งแต่คลิปที่1นะครับ เริ่มสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับ สำหรับแบบบ้านหลังนี้ก็อย่างที่บอกราคา 2,500 บาทนะครับผมนะถามว่าแพงไหม ถ้าใครบอกว่าแพงก็ แสดงว่าไม่เห็นความสำคัญนะครับผม ถ้าชอบในแบบบ้านหลังนี้นะครับ ผมแนะนำได้เลยว่าซื้อเลยครับ เพราะว่าอะไร มีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ ความรู้ต่างๆแฝงอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ ทั้งหมดนะครับ ที่ผมลงอยู่ในช่องนี้นะครับ ทุกคนสามารถดูได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้าน ไม่ใช่ว่าจะสร้างได้เฉพาะแบบนี้นะครับ แบบอื่นๆก็สามารถนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปใช้กับแบบอื่นๆได้นะครับผม การ ผูกเหล็กนะครับ การสั่งเสา การตั้งเสาขั้นตอนลำดับการทำงานของช่างนะครับ จะอยู่ในละเอียด ตรงนี้เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับ หน้าตาแบบบ้านนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสร้างตามแบบ ยังไงก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่หน้าตาบ้านจะเป็นแบบนี้เลย สะสวยแบบนี้เลยนะครับ การตกแต่งบัวนะครับ ผนังพื้นนะครับ ความสูงนะครับนะ จะได้แบบนี้เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาหาเรานะครับ แล้วก็มีตัวอย่างคลิปให้ดูมากกว่า 66 คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม